เอาละครับผมเดินมาที่ซุ้มของ KF72 นะครับวันนี้ผมอยู่กับนี่เลยครับกำลังมาแรงนะฮะเป็นที่นิยมของ พี่น้องชาววัวพี่น้องเกษตรกรนะครับผม เอาละครับทำความรู้จักกับผู้ดูแลหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูครับผม
ครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า
KF72 ครับ IC ประดู
KF72 นะครับผม KF72 เป็นสายไหนครับ
เป็นสาย เป็นลูกของคาสโนวา 500ครับ
ลูกคัสโนวา500นะฮะ
ครับผม
เป็นพี่น้องกันกับ KF31 KF68 ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่นะครับผมใหญ่มากพี่น้องนะฮะ ดู สิ่งที่ผมมองเห็นตอนแรกคือเม็ดสีของเขานี่เด่นมากๆเลยนะครับเอาละจุดเด่นของเขามีอะไรบ้างครับ
ก็มีให้ลูกสีแดงเข้มครับ แล้วก็ตัวเมียเยอะครับผม ครับผม
เปอร์เซ็นต์ตัวเมียนี่เยอะมากแค่ไหนครับ
ครับผม 100ตัวก็มีตัวผู้อยู่3ตัวครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่มันเกิน 97% เลยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับ การให้ลูกตัวเมียนะฮะแข้งขาใหญ่
ก็ ใช่ครับกระดูกแข็งกระดูกใหญ่ได้ครับผม
นะครับ ผมเดินเข้าไปได้ไหมครับ นี่แหละฮะพี่น้องวันนี้เห็นใกล้ๆดูใกล้ๆดูชัดๆเลย นี่คือ KF72 นะครับกำลังเป็นที่นิยมของ หมอหรือว่า เกษตรกรนะครับที่ จะเอาไปพัฒนาวัวพัฒนาสายพันธุ์ของพี่น้องเองนะครับตัวนี้ก็เป็นของวิไลฟาร์มนะครับ เนี่ยแหละฮะ KF72 นี่ครับโลโก้ตรงนี้ย้อนแสงนะครับ ไข่สวยมากพี่น้องนะฮะกระดูกแข้งขาอยู่ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็วัวเชื่องแล้วก็ยืนนิ่งมากๆนะครับตะโหนกใหญ่แข้งขาดี นะครับ สวยมากๆครับผมนะฮะดู นะครับ FC ยืนมุงดูกันเยอะเลยตัวนี้นะครับผม KF72 สนใจน้ำเชื้อโทรมาที่เบอร์อะไรครับ
083ครับ
ครับ
151ครับ
ครับ
3825ครับผม
ครับผม
ครับผม
เนี่ยฮะใหญ่มากๆเลยครับพี่น้อง KF72 วันนี้โอ้โหได้เห็นตัวจริงแล้วนะครับ เนี่ยนะปกติเห็นแต่ในโบชัวในใบผสมนะครับวันนี้เอาตัวจริงมาให้ดูแล้วนะครับที่พูดจาภาษาวัวนี่แหละครับเนี่ยฮะ ยืนโชว์หน่อยครับผมขอเก็บภาพหน่อยครับ ขอภาพนิ่งๆหล่อๆหน่อยครับ
โอ้เบียดเสา
ดูครับพี่น้องนี่เอาออกมาโชว์กลางแดดแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โหแล้วยืนสวยมากพี่น้อง เนี่ยดูคนจูงนะครับ คนจูงสูงเท่าไหร่ครับคนจูง
สูง163ครับ
คนจูงมิดเลยนะครับตะโหนกนี่มีเหยียบ2 เมตรได้พี่น้องเนี่ยฮะใหญ่จริงๆครับ
หันไปพุ่น
ดูท่าเดินดูท่วงท่าดู สรีระร่างกายวันนี้นะครับ จุดเด่นที่ผมอีกเห็นอีกตัวหนึ่งก็อย่างหนึ่งก็คือมัดกล้ามเนื้อท้ายนะฮะมัดกล้ามเนื้อท้ายที่ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ดูตัวเต็มๆดูตัวจริงวันนี้นะฮะเอาออกมาโชว์แล้วนะครับผมสำหรับ KF72 ราคาน้ำเชื้อเท่าไหร่นะครับ
4,015 หลอดครับผม
4,015 หลอด
ครับ
นะครับผม เบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับ
083 ครับ
ครับ
151
ครับ
3825 ครับผม
ครับผม เนี่ยนะฮะโอ้โหคนมุงเยอะมาก นี่ผมให้ดูนะครับกำลังยืนดู KF72 ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่แหละครับมีแต่คนสนใจนะครับ นู่นเลยนะฮะสนใจก็โทร มาสอบถามน้ำเชื้อได้นะครับ ตัวจริงฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตำบลขวาวครับ บ้านกลางตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อ๋ออยู่สารคามพี่น้องอยากไปชมไปดูตัวจริงก็ตามไปดูได้เลยนะครับ
ครับ
เบอร์โทรตามที่ได้บอกไปนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ